เดี๋ยวข้าจะดึงแล้วนะ ข้าเจ็บท่าน อีกทนอีกนิดหนึ่ง
อุ้ยทุกคน ทำไมหลุดได้ล่ะ
เจ็บนิดหนึ่งเจ็บนิดหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะไปเอา เอาสมานแผลให้
กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ ผมได้ออกเดินทาง เพื่อที่ จะไปตามหา ท่านผู้ทรงศีลท่านหนึ่งนะ ซึ่ง ท่านหอยเอน้าหอยสังเขาได้เล่ารายละเอียดอะไรให้ผมแล้ว ผมก็ได้รู้เรื่องทุกอย่างอะ ผมจะแบบรีบออกเดินทางได้ตามหา ท่าน ท่านผู้ทรงศีลนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าข้างทางอะ ผมจะไปเจออะไรบ้างเพราะว่า ผมได้ไป ผมได้ยินเสียงคนที่ ขัง น้าหอยสังนะครับ เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราต้องเราจะรีบออกเดินทางกันเลยดีกว่า รีบออกเดินทางเพื่อไปปลดปล่อยน้าหอยสังกันดีครับ เอาเป็นว่าเราเราไปกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ก็คือ เส้นทางของ ท่านฤาษี ท่านผู้ทรงศีลอยู่นะครับโห ทางรกมากทุกคน โอ้ ดูทุกคนดูตรงนี้สว่างมาก ป่าที่นี่จะทึบเลยนะครับทุกคนมืดมาก ดู โห โห นี่เป็นรอยสัตว์ป่านี่ว่า สัตว์ป่าแถวนี้ชุกชุมมากทุกคน ให้เป็นรอยพวกหมูป่าบ้างอะไรบ้างนะทุกคน เยอะมากเลยนะ เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นแบบเป็นการเสียเวลา เราจะรีบเดินทางขึ้นไปเส้นนี้เลยนะครับทุกคน ไปกันดีกว่า อ๋อ ทางก็ทะเลาะกันหน่อยนะทุกคน ขึ้นเขาหน่อย ฤาษีก็อยู่ผู้ทรงศีลก็อยู่ไกลมากด้วย โอ้ ทุกคนดูเส้นทาง ผมเดินขึ้นเขามา เห็นเขาแค่นี้ เหนียวเรื่องเหมือนกันนะทุกคน เป็นว่า เพื่อที่แบบ จะแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรา ผมจะขอเดินทางแบบผมจะอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะ แบบเพื่อเดินทางแบบเอ้ย จะได้เดินทางไปให้รวดเร็วที่สุด ผมจะขอเดินทางก่อนก่อนนะทุกคน ทุกคนดู ผมเข้ามาป่าลึกขนาดนี้ ยังมีเสาอีกนะทุกคนดู โอ้คนสมัยก่อนเนี่ย โหดมากเลยนะ ไปทุกคนเราเริ่มออกเดินทางกันต่อดีกว่า
เจ้า
ว่าไงนะ
เหมือนข้าจะสัมผัสได้แล้ว
น้าสัมผัสได้อะไรล่ะครับ น้าสัม
ไม่นานก็น่าจะถึง
อีกไม่กี่ยามก็จะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
อีกไม่กี่ยามยามนี่คืออะไร ยามนี่คือชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ หุย อีกไม่กี่ชั่วโมงแสดงว่าผมเดินมาถูกทางนะ
ข้าอยากเป็นอิสระเต็มที่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ ผมให้น้าอิสระแน่ ขอให้น้าอดใจอยู่ในหอย ชั่วโมงสองชั่วโมงพอ น้าอดใจอยู่ในหอยนี้พอแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะ ผมก็จะช่วยแบบ สุดความสามารถผมเลย โอ้ โอ้ เส้นทางอีกยาวไกล โอ้ทุกคนดู
ถ้าเจ้าไม่ไหวก็พักก่อนได้นะ
ผมไหวผมไหว
โจ
แล้วผมต้องรีบพานะครับ ปลดปล่อยอิสระได้ก่อนที่ผมจะต้องไปเจอกับไอ้คนที่ขังน้านะ ถ้าผมเดินช้ากว่านี้ผมผมว่า ผมอาจจะเจอคนที่ขังน้าหอยสังได้นะ เอาง่ายๆเลยก็คือน้าดำนะครับทุกคน
ข้าไม่รู้จะขอบใจเจ้ายังไงเลย
ไม่เป็นไรครับ
ข้าจะตอบแทนบุญคุณเจ้ายังไงก็หมด จริงๆแล้วเนี่ยข้าเนี่ยมีอยู่สามร่าง
สามร่าง
ใช่ เจ้าคงจะรู้นะ
ผมรู้ดิผมผมมาวันนี้ผมก็ดูแปลกๆอ่ะ ผมมาวันแรกก็เจอ
ข้าก็รู้
หุ่นทรงใหญ่แบบใหญ่นะ วันที่สองเอ้ยช่วงบ่ายๆ ผมก็เจออีกนะ แต่วัน แล้ววันนี้ผมก็มาผมก็เจออีกหุ่นหนึ่งนะทุกคน เป็นแบบหุ่นทรงหมีนะ มันไม่เหมือน
ข้าก็เหมือนเทพสามฤดูนี่แหละ
เหมือนเทพสามฤดู
เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
โคตรเท่นะ อืม เปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วย
ใช่
อ๋อ ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบออกเดินทางแล้วนะ ผม ก็มีอะไรอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกเลยผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับบอกว่าผมต้องขอโทษด้วยนะที่ผมเกิดมาเป็นคนพูดมากนะครับผมต้องขอโทษจริงๆทุกคนด้วยนะครับ
คอมเมนต์คืออะไรรู้
อะไรครับ
คอมเมนต์คืออะไรรู้
คอมเมนต์คือ คนที่แบบเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กับเราไง คนนี้แบบเข้ามาดูผมไง
อ๋อ
แล้วแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ข้าไม่เข้าใจแล้ว ไอ้
น้ำไม่น่า
ที่เองถือคืออะไร
สิ่งไอสิ่งที่ผมถือมันคือโทรศัพท์ครับ
ถ้า
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เหมือนข้าจะสัมผัสได้
ใช่ใช่ใช่ไหมนะ
มาเสียงดังเชียว
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ น้าเป็นใครครับเนี่ย
คุยกันลั่นป่าเลยนะ
ขอโทษด้วยครับโอ้โหสงดุมากเลย มันเสียงโหดมากเลยนะ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ
ดังขนาดนั้นวะ
คุณดู ทรงโหดมากเลย สวัสดีครับ
นี่มันพูดถือศีล
ใช่ ผู้ทรงศีลไหมครับ
รู้ได้ไงวะ
ผม ผมมีเรื่องที่จะคุยกับน้าด้วยครับ
ว่าไง
น้ารู้จัก น้าหอยสังไหม
ยังรู้เรื่องนี้ได้ไง
ผมรู้ดิเอางี้เอาเป็นว่าผมรู้ก็พอนะ
เฮ้ยข้าถามเองอะ
ผม ได้ช่วยเหลือน้าหอยสังนะน้าหอยสัง น้าหอยสัง เป็นคนบอกให้ผมมาหาน้าผู้ทรงศีลไง
เองชื่ออะไร
ผมเหรอผมชื่อโอครับ ผมขอพูดคุยกับน้าก่อนสักครู่ สักพักหนึ่งได้ไหม
เจ้าต้องเจรจาแทนข้าแล้วล่ะ
ได้
ทุกคนดู
เดี๋ยวเราจะคุยกัน มีอะไรวะ
น้าหอยสังให้ผมมาพบท่านครับ เขาอยากให้ เขาอยากผมผมมีเรื่องที่อยากให้น้าช่วยหนึ่งอย่างไง
ว่าไง
ผมอยากให้น้าปลดปล่อยน้าหอยสังน้าน้าจะทำได้ไหม น้าพอจะช่วยน้าหอยสังได้ไหม ผมก็ไม่ทราบชื่อเขานะครับ
น้าหอยสัง
ใช่คนที่มีหน้าอกอยู่บนหอยสังอะ นะครับน้ารู้จักไหม
รู้จักสิ รู้จักดีเลย
นี่
หอยสังเนี่ย
น้ามาคุยกับผมก่อนได้ไหม อันนี้ทุกคนขอเนี่ยตั้งกล้องก่อนนะ นี่ไงนะ น้าหอยสังเขาอยู่นี่
เฮ้ยเบก ดึงหอยมาจากมันได้ไง
ผมเป็นคนช่วยช่วยน้าเขาเอาไว้ไง
อืม เออ ไอ้หอยสังมันไปไหนวะ
อยู่นี่แหละครับโดนขังเอาไว้อยู่ ไม่สามารถออกมาได้ ออกมาได้แต่แบบ ไม่สามารถแบบนำหอยออกได้
ไหน
จับน้ำไม่ได้
เอามาให้ข้าดูสิ
ร้อน ผมจับไม่ได้ บางทีก็เย็นบางทีก็ร้อนผมก็งงนะ คน หอยนี่ เหมือนแบบพอเราเริ่มสนิทนี่มันเริ่มจะ เริ่มจะเย็นนะทุกคนแปลกนะรอบนี้ผมจับนี่แบบรู้ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกร้อนเลย เอ้าน้าจะไม่เห็นร้อนเลยเลยอ่ะ
ร้อนหรอก
เอ้าทำไมน้าจะไม่เห็นร้อนน่ะ
คิดไปเองหรือเปล่า
ผมไม่ได้คิดเองจริงนะบางทีผมจับร้อนมาก แต่เมื่อเช้าที่ผมจับนะ ผม ผมรู้แล้ว ทำไมมันถึงร้อน เพราะน้าเขาบอกสามฤดูไง มีเย็นบ้าง มีร้อนบ้าง มีอุ่นบ้าง แต่ครั้งแรกที่ผมเจอร้อน น้าพอจะช่วยน้าหอยสังได้ไหม คุณ
ไม่ได้แท้
อุ้ย อ่า
ไอ้เจ้าหอยสัง ข้าเคยพบเจอมันแล้ว
ฮะ
ที่มันเป็นผู้ผีใครมันปลดปล่อยมัน
อืม
เก็บไว้ มันออกมาอย่างนี้วะ
น้ารู้จักน้าหอยสังดีใช่ไหม
เออรู้ อยากรู้ว่ามันออกมาได้ไง
ผมวันนั้นนะผมเป็นคน ผมเนี่ยเป็นคนปลดปล่อยเขาเอง
มึงแล้ว
ใช่ผมเดินไปเหยียบไง
ฮะ
ผมเดินไปเหยียบนะเขาก็รุดออกมาเลย
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ร่างกายมันเป็นยังไงวะ
น้าเขาบอกเขามีสามฤดูไง
ข้ารู้แล้วว่า มันมีวิญญาณสอนดูแต่ไม่ได้เข้าไปดู
อืม
แต่แปลกดีนะ แถวนี้ไม่น่ามีหอยพวกนี้อยู่
ใช่ครับ ผมเจอครั้งแรกผมยังงงเลย
ที่นี่มันยุงเยอะชิบหาย นะ
ใช่ครับ
เออแล้วไอ้หอยใบนี้เนี่ย เอ็งจะให้ข้าทำยังไง
ผมอยากให้น้าเนี่ย เอาหอยจากบนตัว น้าเขาออกไปไงครับ และ
อืม
ทำให้น้าเขาเป็นอิสระไม่ต้องแบบมาอยู่ในหอยนี้เป็นเวลาพันปีไงผมเห็นใจน้าเขาไง
เห็นใจเขา
ใช่ครับแต่ผมไม่สามารถช่วยอะไรได้ครับ น้าหอยสังมันมีน้าคนเดียวที่สามารถช่วยได้ไง มีท่านคนเดียวแบบท่านคนเดียวที่สามารถช่วยเขาได้
ช่วยได้อะช่วยได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าว่าจะให้ข้าเนี่ย ไปทำผิดกฎธรรมชาติเนี่ยมันก็ยังไรอยู่นะ
มันไม่ผมว่ามันไม่ได้ผิดกฎนะนะเพราะว่ามันมีคนขังหน้าเขาเอาไว้นะ
อืม
มันตามหาหอยนี่อยู่นะ ถ้ามันได้หอยเนี่ยมันบอกมันจะทำลายหอยนี้ทิ้ง
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ฮะ คนแม่งก็อยากได้หอย รู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง
ขอบพระคุณจริงๆครับนะ ผมไม่มีอะไรตอบจะตอบแทนท่านอะไรให้กันนะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นอกจากคำว่าขอบคุณครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆนะ
เออเดี๋ยวข้าลองปลดปล่อยดู
อืม
ถ้าทำวิธีข้าได้ก็โชคดีไปนะ
ได้ครับ
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็แล้วแต่บุญแต่เวรละกัน
อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับมันมันก็เกี่ยวแล้วแต่บุญแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วแหละ
เออ
ครับผม
เข้าใจด้วยล่ะ จะให้ข้าทำเลยไหมล่ะ
ทำตอนนี้เลยก็ได้ครับ
เฮ้ย ไอ้เจ้าหอยสังออกมาจากนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ไป ไปที่โล่งๆกันดีกว่า
ครับผมไป ท่านช่วยได้จริงๆใช่ไหมท่าน
เออเดี๋ยวข้าช่วย
อุ้ยทุกคน ขนุนป่าครับทุกคนดู มีขนุนป่าด้วย
เป็นถนนป่า
ใช่ครับ
ไป
ตกไปทางไหนครับนะ
โน่น
ไปทางนู้นใช่ไหมครับนะ น้าช่วยนำทางผมก่อนได้ไหม เราไปกันต่อไงฮะนะ หลังจากนี้นะเขาก็จะเป็นอิสระนะครับทุกคน ผมนี่ เป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้มาช่วยลุงเขา เฮ้ยน้าเขาผมพูดพูดผิดพูดผิด โอ้ยลื่นล้ม
มันเป็นแน่นอ่อนแอยังวะ
ขาอ่อนนะเดินทางมาไกลไง ผมเดิน เดินทางมาไกลมากไง
ไกลมากเลยนะ
ใช่นะ
ไกลแค่นี้เนี่ย ทำลอง พี่นี่ วิ่งไปหาพวก วิ่งไวจัง
อุ้ย นะเดินป่ากับไปหา มันไม่เหมือนกันเลยนะ
เออ ดูแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยท่านผู้ทรงศีล ท่านผู้ทรงศีลผู้
ไม่บ้างวะ
หมอทำพิธีกรรมตรงนี้เลยไหมนะ
เออ
แป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ
ไปตั้งนู่นไป เอ็งไปนั่งตรงนู่นไป
ได้ครับท่าน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ใช่ไหมนะ
เออ
น้าเขา จะได้เป็นอิสระแล้ว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับทุกพี่ซีทุกคน อืมกล้องไม่ได้ อือฮึ ทุกคน ยังไง เราจะเริ่มทำพิธีกันเลยไหมครับนะ
เออ
งั้นก็เริ่มกันเลย
ข้าจะเริ่มทำพิธีแล้ว
ทุกคนดู อาจารย์ได้ทำพิธีนะครับ ท่านผู้ทรงศีลในทำพิธี เราจะอาจไม่สามารถพูดเสียงดังได้นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวแบบทำลายสมาธิของท่านผู้ทรงศีลนะครับทุกคน
Stop stop
โอ้ย
ออกมาแล้ว
ผู้ทรงศีลช่วยข้าด้วย
เฮ้ย เอ็งเป็นหนักหรือเปล่าวะ
ข้าอยากมีอิสระ
เฮ้ยนอนก่อนนอนก่อน เอ็งนอนก่อน เดี๋ยวข้าจะไปหาของมาแป๊บหนึ่ง
ได้เลยท่าน
โห น้าหอยสังนี้ถือว่า ยังมีบุญวาสนาอยู่นะครับที่ได้มาเจอท่านฤาษีท่านนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านอยู่นะ
เฮ้ย เจ็บนิดนึงนะ เดี๋ยวข้าจะดึงแล้วนะ
ข้าเจ็บท่าน
อีกทนอีกนิดนึง
อุ้ยทุกคน หอยหลุดได้ละ
เจ็บนิดหนึ่งเจ็บนิดหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะไปเอา เอาสมานแผลให้แป๊บหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยไม่สมานแผล
คนทั่วไปไม่สามารถดึง หอยออกจากหน้าได้นะเพราะผมเลยเคยทำดูแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไม่ได้
ช่วยข้าด้วย
อันนี้จะไม่ถูก
นี่นะเขา
ช่วยสมานแผลเจ้า
น้าเขาก็ได้ติดสมุนไพรเพื่อสมานแผลนะครับทุกคน
จับไว้
โอ้ย หอยหลุดแล้วใช่ไหมครับทุกคนหอยหลุดใช่ไหมนะ
มันหลุดออกจากตัวเจ้าแล้ว เจ้า เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ว่าไงครับนะ
ดูแลด้วยนะ
ได้
ขอบใจเจ้ามากท่าน
ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับ
ข้าปวดเหลือเกิน
ขอบพระคุณจริงๆครับ
มันจะปวดอย่างนี้อีกประมาณ สี่ถึงห้าชั่วยาม อีกพักหนึ่งเจ้าก็หายดีแล้ว
พันเนื้อจะหายปวดแล้วใช่ไหมนะ
เออแต่อาจจะต้องดูแลแบบนี้ไปก่อน อย่าพึ่งให้แผลเนี่ยไปโดนน้ำ เพราะว่าไอ้เจ้าหอยใบเนี่ยถ้าโดนน้ำเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ อย่าให้ไปโดนน้ำเด็ด
ถ้าโดนน้ำนี่หอยจะเกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
เออ
ช่วยข้าด้วยโอ้
นั่นนะ ผมเดี๋ยวผม ยอมเสียสละเอาเสื้อมัดตัวหน้าหน้าของให้
เออมัดไว้ก่อน
นี่ทุกคนผม ยอมเสียสละเอามันให้เลยนะ แป๊บนึงครับนะ
ตอนข้าดึงเนี่ยข้ารู้สึกได้ถึงเวทมนต์ที่
อืม
มันสร้างมา
อืม
อ่า อ่า
อดทนก่อนนะครับนะ
อ่า
อดทนก่อนนะครับ
ส่วนไอ้สังใบนี้เนี่ย
ข้าปวดเหลือเกิน
โอ้ย มันน่าจะปวดหนักนั่นน่ะ มันเป็นตัวมาติดตัวมาตั้งแต่เด็ก โอ้ เลี้ยงลูกขึ้นก่อน
อดทนก่อนนะครับนะ
เออ เจ้าสัง เจ้านี่ โชคดีมากที่เจอข้า
ข้าขอบใจเจ้ามากท่าน
ไอ้หอยใบนี้เนี่ย มันคอยดูดกินชีวิตเจ้าอยู่
ข้าขอบใจท่านมาก
เออไม่เป็นไรเว้ย
ขอบพระคุณนะ จริงๆรอบหนึ่งครับท่านผู้ทรงศีล
เอา
แล้วหอยนี้
เองเก็บไว้ อย่าให้มันเนี่ย แต่เด็ดขาด
ตอนนี้คือไม่ร้อนแล้วใช่ไหมครับนะ
ไม่ร้อนแล้ว หอยนี่หมดฤทธิ์แล้ว
ทุกคน หอยนี้ไม่ร้อนแล้วนะทุกคน มันจะไม่มี
มันหมดฤทธิ์แล้ว
ท่านฤาษีได้พูดว่ามันหมดฤทธิ์ไปแล้วมันจะคงจะไม่มีเทศสามฤดูอะไรอีกแล้ว
ข้าขอบใจเจ้ามากท่าน
เออ เออ
ข้าขอบใจเจ้ามาก
ไม่เป็นไรเว้ย เองก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย
ได้ท่าน
อย่าไปแตะหอยนั่นอีกล่ะ เดี๋ยวมันจะกลับมาแตะตัวเจ้า เออ เดี๋ยว ข้าจะไปเลยนะ ข้ามีธุระต้องไปทำของข้าต่อ
ได้ครับได้ครับ
ข้าขอบใจเจ้ามาก
เฮ้ย
ท่าน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะเจ้าสัง
ได้ท่าน
ไอโอดูแลเพื่อนเองด้วย
ได้ครับท่าน
อ่า อย่าลืมที่ข้าเตือนเจ้านะ
ครับท่าน
ไปเลยเว้ย
ขอบพระคุณมากอีกทีครับ
เออ
เออ
เป็นไงนะหอยสัง
เจ้า
ว่าไงนะนะ
ข้าเป็นอิสระแล้วใช่ไหม
เป็นอิสระแล้วนะ ฮะดีใจไหม
ข้ารู้สึกว่าพลังข้าจะกลับมาปกติ
ผมรู้สึกมีความ
เออ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ข้าไม่รู้จะตอบแทนเจ้ายังไงโจ
ไม่ต้องตอบแทนอะไรผมนะครับ แล้ว
ข้ามีของดีมาอะไรข้าจะเอามาฝากเจ้า
ไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับขอให้ ขอให้ผมได้เห็นนะเป็นอิสระผมก็ดีใจมากพอแล้วครับ
ข้าขอบทุกคนที่คอยช่วยเหลือข้า ขอให้พวกเจ้าได้บุญกันทุกคน
โอ้ยสาธุ
เออ ข้าขอบใจเองมากเจ้า
ครับผมครับผม
ขอให้เจ้า มีทองมีคฤหาสน์
อืมถ้าเป็นงั้นก็ดีสินะ
ขอให้เจ้าเป็นเศรษฐีซะ
ทุกนี้ก่อไฟกระเตาอยู่เลย
ถ้าข้าตอบแทนได้ข้าจะรีบตอบแทนอย่างไว
ทุก ครับผมครับผม แล้วน้าเป็นอิสระนี้น้าจะทำไงต่อเนี่ยน้าจะเอาไงต่อครับเนี่ย
เออ ข้าจะกลับไปแก้แค้น
กลับไปแก้แค้นใช่ไหม
ข้ารู้สึกว่าข้าพลังข้าจะกลับมา
อืม
ข้าจะแก้แค้นมันให้ได้ มันทำให้ข้าต้องติดอยู่ในหอยสังเป็นพันพันปี
แต่ผมว่าแต่ผมผมขอพูดอะไรสักอย่างนะไหมนะ เอาเป็นว่า
ได้
เราพักรักษาตัวกันก่อนไม่ดีกันเหรอ ไว้เราแบบเต็มเต็มที่ไม่ได้เราไปจัดการมันแน่เอาอย่างนั้นไม่ดีกันนะ
ได้เลยข้าก็เจ็บปวดเหลือเกินตอนนี้
เดี๋ยว
อยากต้องการรักษาตัวโดยด่วน ข้าอยากจะแก้แค้นมันเหลือเกินโต งั้นเดี๋ยวข้าเนี่ยจะขอไปรักษาตัวก่อนแล้วกัน
ไว้เราแบบ ได้ครับพักรักษาตัวให้เต็มที่ก่อน
ถ้าเจ้าอยากเจอข้า เจ้าจงอธิษฐานในหอยนั้น
ครับ
แล้วข้าจะมาปรากฏให้เจ้าเห็น
ได้ครับได้ครับ
ไว้เราเจอกันไหม
ได้ครับ
อย่าลืมแล้วกันอธิษฐานในหอยนั้น
ได้ครับ
ข้าไปแล้วล่ะ
ก็ น้าหอยสังก็ได้ไปนะครับทุกคน ก็ผมก็ต้องเดินทางกลับนะเพราะว่า ภารกิจของผมวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยได้ดี ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ผมต้องขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะมีแรงกำลังใจในในการลงคลิปต่อ ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ